โอเค สวัสดีครับ ผมถ้วยกระดาษ วันนี้เราอยู่ใน Watch Dogs LEGION นะครับผม ผมได้ตัวละครใหม่มาครับ <laughs> โคตรเท่ครับ สะกดจิตนักสะกดจิตนะครับผม โอเคเนี่ยผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับ ตอนนี้อัลเบียนกำลังรังแกประชาชนอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะสะกดจิตไอ้นี่ให้มาจัดการกับไอ้นี่นะครับผม โอเค ไปเลยครับ เอาไอ้นี่ดีกว่า มันเก่งใช่ไหม
You get the sudden urge to turn on all your friends.
จัดการ มันโดนแล้วครับผม ไอ้นี่ก็จะโดนด้วยนะคอยดู เอาตายฮะ <laughs> อะไรวะ เอาใหม่นะครับ รอก่อน รอ skill โหลดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาอันนี้ดีกว่า เอานี่เอาป้าคนนี้ดีกว่านะครับผม มาอัดไอ้ฮานี่ มันบังอาจมากนะครับผม เมื่อกี้มันรังแกประชาชนนะ เป็นไรหมอบทำไม โอ้ ดูหน่อยดิ เป็นนักพนันนะครับ แล้วก็มีรถนะครับผม เรียกรถได้ ไปไหนละอาเบียน โอ้ไอฮานี่ตาย โอ้เซ็งเลย กะจะเล่นอะไรสนุกสนุกซะหน่อย เต็มก่อน เต็มยัง เต็มแล้วนะครับผมจัดเลย
You get the sudden urge to turn on all your friends.
จัดมันไปแล้วครับผม ไปแล้ว เอามันไอ้เหี้ยนี่แหละ จัดมันสู้ได้ไหม น่าดูเชิงอยู่ครับผม ดูเชิงอยู่ ซัดเข้าไปหนึ่งหมัด โอ้ตาย เรียบร้อย โอ้โห โดนยิงครับผม โหดเกิน เอาใครดี เอาใครพอสู้กับมันได้นะครับ ผมต้องหาคนที่ไปสู้กับมันได้นะฮะ มันถึงจะสูสีหน่อย คนนี้ได้ไหม คนนี้ได้ไหม คนนี้ไม่ได้นะครับผม นี่คนนี้รปภ.เดี๋ยวนะครับผม รอ skill ผมก่อน อย่าเพิ่งไปลุง ลุงจะไปไหน อ๋อ ส่งไลน์เข้าก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอ ดูสิครับ จะสู้ได้ไหมรปภ.จัดไป
You get the sudden urge to turn on all your friends.
เอา เหี้ยตาย ยังไม่ทำอะไรเลยตายแล้ว โอ้ เรียบร้อย โอเค งั้นผมจะสะกดจิตมึงก็ได้ไอเวน อะไร อะไรหือ อยากโดนใช่ไหม อยากโดนใช่ไหม มันมีโดรนอยู่นะครับผม มันบินอยู่ตรงไหนไม่รู้ เมื่อกี้มันส่องมา เนี่ย อยากเจ็บตัวใช่ไหม ได้จัดให้ อยากเจ็บตัวใช่ไหม เก่งมาก ช็อตแม่ง
A compromised drone is in your area.
โอเคครับผมหนีก่อน เดี๋ยวค่อยไปทำใหม่นะ ตอนนี้ต้องหนีก่อน หนีก่อนครับผม เข้าพุ่ม เข้าพุ่ม มันไม่เจอหรอก ชุดกูนี่มันน่าจะหาไม่เจอนะครับ ชุดดูชุดก่อน โอ้เห็นนะครับผม ไปครับเนียนเนียนเนียน กูเนียนกูเนียนไม่เห็นกูหรอก ไม่เห็นก็บ้าแล้วนะฮะ
That's it. I'm ending this.
อยากสู้ใช่ไหมอยากสู้ใช่ไหม โอ้ได้ลูกซองมาครับผม
Repositioning.
อะไร ใช้ปืนเหรอ รังแกประชาชน หนีครับผมหนีก่อน โอเคเดี๋ยวขอหนีก่อนเดี๋ยวมาถ่ายใหม่นะครับผมโอเคโอเค โอเคนะครับกลับมาแล้วนะครับ <laughs> ต้องหาคนที่พอที่จะสู้กับเขาได้นะครับผม ป้าคนนี้ว่าไง อ่าฮะ Strong Enemy นะครับผม เฮ้ยนี่คนนี้ได้เลยนี่ จัดมาป้า ป้าไปไหน ป้า
You get the sudden urge to turn on all your friends.
จัดการมัน เอาทำไมไม่ไปจัดการไอ้นั่นเอานะไอ้นี่มาครับผมมา ป้าโดนลุมครับโอ้โหป้าต่อยไปสองหมัด โอ้โหโดนส้นตีนไปหนึ่งดอกป้าว่าไงป้าโอ้โหกำลังจะง้างแต่ป้ามันหนักมากนะครับผม ดูดิได้ไหม <laughs> เอาไอ้นี่มาจากไหนไอ้นี่มาจากไหนมาสามเลยไอ้นี่ เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหตายโดนจับล็อกนะครับผมเฮ้ยผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วมันมีสองคนอยู่ตรงนั้นนะครับผม ผมจะสะกดจิตไอ้นี่ไป เนี่ยมันไปจัดการเพื่อนมันโหป้ากูโดนจับเลย โอ้ ใจเย็นครับรอ skill ครับรอ skill เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เรื่อง เก๋ามากใช่ไหม
You get the sudden urge to turn on all your friends.
ไป นั่นแหละ จัดการเพื่อนมัน อ๋อ reload อยู่ครับเอาแล้วครับเอาแล้วยิงยิงยิงเอายิงประชาชนทำไม ยิงเพื่อนแล้วเพื่อนอย่างนั้นแหละตายครับผม <laughs> โอ้โหมีนั่งหมอบด้วยครับเอาใหญ่ครับเอาใหญ่ยิงใส่ใครครับผม ยิงใส่ใคร โอ้ไล่กูอีก back off back off เอาดิเอาดิเอาดิเอายิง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 เพื่อนยิงยิง ไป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  วิ่งครับวิ่งตาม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 ครับดูดิไปยิงใคร เอาตายอะฮะ <laughs> อะไรวะ โอเคประมาณนี้นะครับโอ้โหตัวนี้โคตรเท่เลยนะครับผมให้ไปหา ถ้าใครที่ยังเล่นอยู่นะให้ไปหาดูนะครับผมหรือใครที่มีแล้วก็โอเคครับผมมันเท่มากนะครับผม skill สะกดจิตนะครับผม เนี่ย นี่อันนี้นะครับผม Pocket Watch นะครับผมใช้นาฬิกาสะกดจิต โอ้อย่างเท่ครับผมโอเคไว้ประมาณนี้เจอกัน EP หน้าช่วงนี้ก็ Watch Dogs ยาวๆนะครับผม เพราะว่า Watch Dogs ทำคลิปสั้นได้นะครับผม The Last of Us นี่คงอีกยาวฮะ เฮ้ยแต่คนนี้ก็น่าสนนะ ลอง ไปต่อยเขาดิ ไปต่อยเขาดิเพื่อน ไป
You get the sudden urge to turn on all your friends.
จัดเอามัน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  ไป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 เอาดิเอาดิเอาดิไป เออ โอ้หงายครับดอกเดียว ถีบโอ้โหหนักมากครับผม เอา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 จะต่อยป้าไหม ตีผู้หญิงไหมจะตีผู้หญิงไหมเอาดิเอาดิ ไปดิ ไปครับไปไป ไปไปครับตามไปดูตามไปดู ตามไปครับโอ้โหตาย โอ้โอเคครับโอเคนี่แหละ เจอกัน EP หน้าครับผม Watch Dogs ยาวๆบ๊ายบาย อยู่กับแม่สะกดจิตนะครับผมเจ๊สะกดจิตบ๊ายบาย